สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ สวัสดีทองแหล่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาทำอะไร
มาหาพ่อตุ้ยจ้ะพี่น้อง มาพ่อตุ้ยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
อ้าว แล้วนี่อะไรทำไมมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แม่ตรวจ
พี่น้อง แตนไม่ได้ใส่อีกเอาร้องไห้ทำไม
แตนตอดค่ะ
ไหน ดูดิร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันปวด
พี่น้องถึงกับร้องไห้เลย ถึงต่อจักตัวบาดนี่เพราะเป็นสอง
สองตัว
พี่น้องจักกูโต ไอ้ทองแรกมึงจะหัวเราะพี่จักสิสงสารหรือ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ใต้น้ำค่ะพี่น้องค่ะแต่บ่อาบน้ำ
ไหนครับพี่น้อง อยู่ใส่เอก มิงมาเนี่ย ห้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
พ่อตุ้ยอยู่นะคะสองดอก
ถึกไปแล้วสอง มือบวมเลย
พี่น้องค่ะหนูโดนไปเดียวค่ะหนูแล่นหนีเมื่อกี้นะ
เอาแล้วไอ้ปลายมันจะไหวไหมน่ะ ถึงกับห้องหายไปว่าเป็นแล้วพี่น้อง <laughs> ไปทำอะไรไปทำยังไงไปแกล้งมันเหรอ
ไปเดินส่องกระจกเฉย
ความสวยพี่น้องคะ
โอ้ย <laughs> เอาก็เดินไม่เดินไปสิลูกเดี๋ยวมันมาอีก
มันคือดุแท้
อะไรออกมันก็หาย
ยังไม่ได้
นี่ครับพี่น้องที่ลูกสาวข่อยถึงกับไปบ่เป็นเลยหลังจากที่ไม่เจอนานไม่เจอหลายวัน ท้องแรงไหมเลยท้องแรง หมดเลยครับเร็วมากเลยครับ <laughs> เร็วมากทิ้งกันเลย อ้ายจังได้มาให้แตนตอดมาเนี่ยเดินไปยังไงไปกวนนะดิ
ไม่ได้ไปกวนเดินไปส่องกระจกเฉย
นางไม่รู้นางน่าจะไม่รู้
ทำไงพี่น้อง เมื่อกี้น้ำตาไหลเมื่อกี้มาแต่บ้านใหญ่เหรอ ไปทำอะไรพอไปร้องเพลงเหรอ
ไม่ไปเล่นกับแมว กับพ่อ
นี่พี่น้อง แตนตอดสองตัวพี่น้องบอตุ้ยก็ถือไปแล้วสอง ปวดพวกม่วงหมักแตงอ่ะก็เดินสิ
ไม่ได้มันปวด
ทองแร่ไปหา ยาหมองให้พี่สะให้พี่ดิ
ถ้าลงในกลุ่มว่าเขาจะรู้ว่าใครมี
อ๋อกระทักถามพ่อบริยูในกลุ่มซุ้มแดนเซอร์ได้ล่ะลูก
พี่ปายแท็กซี่
มีใครมียาหมองแน่วันนี้ โดนแตนถอดลังนึงวันนี้ พี่น้องเอ้ยข่อยจังสิรู้ตัวหรือสิ ถึงกับไปไม่เป็นเลยใช่ไหม บวมแล้วจ้า
ถ้าหิวเขาพ่อก็จะไปกินเขาจะมาหาพ่อไม่เห็นแต่ต่อตะปุ๊บ
สิมาหาพ่ออย่างพ่อก็มานั่งโหลดคลิปไปซื้อแม่ อ้ายผลจังไม่หยังหรอกส่งหงกับผล
ฟุดเดิลค่ะ อันนี้บาร์บี้ตกบาร์บี้โดนแตนต่อยค่ะ
นั่นแหละมันค่าตีคอนเทนต์ไลน์นั่นแหละ ลองเดินดูดิ
ไม่
เดินขยับขยับขยับ
ไม่ มันปวด
อุตส่าห์ว่าสิพาไล่สด FC ถามหาหลายหลาย
มันยังไม่ออกเลยอันนั้นน่ะ
ก็ไม่ให้ฉันเนาะ
มันปวดนะ
ปวดก็อดเอาสิ เคยโดนตอดไหมเนี่ย
พี่ป๊าบ มียามองไหมคะ มียามองมาจ้า
ลูกสาว ถือแตนตอดดิ มีบ่ยาดมก็ได้มีไหม
หนูไม่ใช้ยาหมองอ่ะหนูแพ้พวกยาหมอง
ยาดมยาอะไรมีไหมแตนตอดทั้งสองตัวไหม ลูกสาวถึงแตนตอดสองตัวไหมขาบวมเลยไหม
พ่อตุ้ยด้วยนะคะดอกหนึ่ง
ถึงสองตัว
ใส่ได้ห้างมัน
นั่งโมโหนั่งมาสิซองกระจกไหม
ห้างมันอยู่ใส่
อยู่ทั้งใต้นี่ไหม
พ่อตุ้ยด้วยนะคะดอกหนึ่ง
ไหว
เนี่ยบางนั้นร้องไห้เลย
ใส่ละลูก
นี่แหละตอดบางนั้นบวมเลยนั่น
ดีนะมันบ่ตอดอันนาตอดยังนะ
บ่ เออสองตัวด้วย
ไปหาอันแม่บ้าน
นี่นะถามแม่แป๋วได้นะถามแม่แป๋วแป๋ว มียาหม่องหรือยาดมไหมแตนตอดสองตัวไหม ลูกสาวถึกแตน อยู่ใต้กระจกแม่เป็นห้างเลยบางไงบ่ฮู้แม่ นี่ มีบ่ มีบ่ ยาหมองยาดมยาหยังกระไดมีบ่ไอ้โฟกมีไหมเออนี่มาแล้วมาแล้ว พระ
จักสีหัวจักสี
นี่แหละจังสิดูตัวเลยไอ้แพนทายแพนทายพี่
ใส่ถือบนได้
นี่เนี่ย นี่อันนี้ก็ถือสองตัวครับพี่น้อง
สองตัวเลยบ่ ถือผู้เดียวบ่
พ่อก็ถือ สองลังเลยนะจ๊ะพี่น้องพี่ตาอีตวนมันลูกสาวข่อยถือสองตัวสอง
โอ้ยเนาะ
ไอ้ฟุกมาจังสิ
โอ้ยเงือ
น้อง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  โอ้ยมึงเนี่ย โอ้ยตายลูกสาว มาโพดพ่อมาม่วงมาแตงทบาทนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อะไรออกไป
นั่งบ่ให้ออกตอนแรกว่าสิไล่สด FC ทักหาหลายหลายว่าสิพาไล่สดไหม
แตนตอนซ้ำ
ก็สิมึงเนี่ยทาดีๆดิรูป
ละเอาอย่าไปแปะเป็นก้อนทีละ
โอ้ยมึงเนี่ย พี่น้องครับวันนี้ขอลาด้วย
ปวด
ตอนกับตอนขามาดิซอง มึงเนี่ยครับยืนไห้อยู่วันนี้ ยืนไห้เลยลูกสาว
เกิดมาบ่เคยโดนเตะตัวน่ะ
หนูเหมือนกันเกิดมาให้โดนแตนตอด โดนแต่หมาไล่กัด
มึงเนี่ยพี่น้องยืนไห้เลยพุ่น โทรบอกแม่ที่ตะบัดนี้
พี่น้องคะจะแล่นหนี้พ่อหนูแล่นหนี้ค่ะเพราะตุ้ยโดนตอดไปสองตัว
เร็วมากนะเรา <laughs> รักมาก ไปแย่มาอีกดิ เพราะ โทรบอกแม่เนาะ โทรถามแม่ดู <laughs> นี่ครับพี่น้องลูกสาวขอยืนไห้นะครับไปบ่เป็นเลยครับตอนเนี้ย
เพราะอะไรจุดติหรือใด
ถ่ายคลิปตัวสิไล่สดจากไหนว่าสิผ้าไล่ร้องเพลงเนี่ย เปาระวังให้ดีนะ มาส่องกระจกอ่ะ หั่งแตนหั่งบักใหญ่ตอดสองตัว <laughs> โอ้ยอันนี้ถึงตอดที่กันพี่น้องเอ้ย
เอาพ่อบ่ท่า
บออันนี้บอมาไหนดอกมันด่านมันมึนอยู่แต่นี่โดนตอดสองขาขาบวมแล้วพี่น้อง เอารถเข็นมา <laughs>
พี่ปะ
สองขา
อุ้มพี่ฟุกอุ้ม
บอยางเอาไปเลยดอก แต่จนจะเต้นไหวไหมล่ะ
ขาละตัว
พี่น้องขาบวมเลยพี่น้องแม่งมาเนี่ย มึงเนี่ยวาย ลูกสาวข่อยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
บวมข้างเดียวค่ะอีกข้างนึงบวมค่ะ
สองบวมจ้า
บวมอยู่แล้วพ่อ
บวมสิ มึงเนี่ยพี่น้องขาเต้นตึ๊ด
การจับดีๆ
บ่
ไอ้
แม่นสองตัวขาหนึ่งได้ขาละตัว เงือด
ลองเดินดูดิลูก
คือสิว่าหยังสิว่า
มึงเนี่ยเป็น <laughs> ยืนไห้อยู่พี่น้องเอ้ยมึงในใจตัวลูกสาวเด้อ
เดี๋ยวนุ้นสอนกันกันได้นุ้นเจ็บ
หายปวดได้ยังดีขึ้นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็ปวดอีกเอายาพาราไปกินมีไหม
อืม
โอ้ยเอาถือให้หน่อยไปนึงโอ้ยบ่ได้เดี๋ยวเป็นไข่นะจ๊ะ
พี่น้องค่ะ
คือดีๆ
เอ้ยพี่น้องค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ โห
มันมาแล้วหุย แม่
แตนแตกห้าง
มาเป็นฝูงค่ะ
มันมาแล้วพี่น้องแตนแตกห้างเดือแม่พูด พี่น้องลูกสาวก็ ทำไม
อย่า
โอ้
จับได้นี้เมื่อกี้นี่
จักสิไห้เลยสิ จักสิหัวเลยตัวพี่น้องโอ้ยข่อย มึงเนี่ยบวมมันบวมมากเลยเห็นไหมนะ
รู้ป่ะ เอ้า
ใครอีก
เอา
โทรมาแล้วปอโอ
โทรหาพ่อโอ
ไม่ปอโอโทรมา
ตอนนี้หนูที่ตายแล้วบอกแล้ว
โทรไปว่ามันเป็นหยัง หนูโดนเตียนตอน
ไม่รู้ว่า ที่โดด
เอาคือหู
บ่หู
อาจารย์โอ๊ตตอนนี้ทำคลิปอยู่นะยืนไห้อยู่นี่ใส่
เจ้าพ่อไปไทยบาแซมกระถือตอนย้อนละ
อ้าวอาจารย์โอ๊ตกระเถือกตีอาจารย์
มาละ
เดี๋ยวเปิดกล้องดู ถ่ายคลิปแล้วเนี่ยเบิ่ง ชัดหน่อยสวัสดีครับอาจารย์โอ
เด็กเข้าไปเข้าบ่ตุ้ย
เจ้าคือมาบอกลูกสาวเจ้าแหน่นี่สองตัวนี่ขาบวมไปบ่เป็นแล้วเนี่ย
ไปถ่ายคลิปเมื่อเช้าเขา7 โมงไอ้ช่วง8 โมงกันละบาแซมมาโอ้ยผมถือแจกตอนมาสั่นไปเบิ่งคลิปเด้อ
ขี้มูกไหลอีกโอ้ยพวกเนี้ยลูกสาวเจ้าพวกเนี้ยยืนไปบ่เป็นเลยขาบวมสองข้างเลยไหม โอ้ยพี่น้อง
อย่า
<laughs> โอ้ยอาจารย์โอ้โหขวัญลูกสาว
เดี๋ยวมันจะ
เอา
ตามข้าวเดี๋ยวพอขับรถก็
ยาพารากินข้าวยังกินข้าวเสร็จค่อยเอากินเอาให้มันกินเดี๋ยวมันเป็นไข้
จ้า
ไปพาไปกินข้าวก่อนแบกไปเอารถเข็นมา
ถือสองเมีย
ไอ้แพนพาไป ถือสอง พี่น้องมาเบิ่งแทยางครับ
ย่างย่างอยู่ เออแล้วกูย่างเป็นงู
เอาคือย่างมาเนี่ยมาเนี่ย
แล้วกูย่าง
ปุ่น พี่น้องครับ
นั่นยังมูค่ะ
โอ้ยมาเป็นตะลุตัวในสู บนไหนพี่น้อง เอ้ยว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปมาลูกแต่มาถ่ายลูกสาวขาบวมนี่บ่ไหวดอก
บ๊ายบายมันบอ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย แตนตอดไปบ่เป็นเลยสองตัว ตอดขาแต่บัดนี้ ขาบวมเลยไหม เอาพี่น้องจะได้เป็นกำลังใจลูกสาวด้วยพี่น้อง คอมเมนต์มาวิธีการอย่างนี้ผมอยากเพิ่นแพ้
อย่ามาหายใจนะ
ให้แล้วเดี๋ยวเจ็บเนาะแตนต่อสองตัวเนาะ
ไปเฮ็ดอีท่าใด
ยางไปส่ง
บ่งูไปซ่อมกระจกดันเด็ด
ยางไปส่งเอาโจ๊กบ่ว่ามีห้างแตนไหม นี่นะพี่น้องขาบวมพวกเนี้ย โอ้ยเอาจากไหนก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมครับเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง <laughs> บอก ตุ้ยลำเพลินพี่น้อง ผมกัดเป็นกำลังใจให้เพิ่นครับ เอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ